สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพวกเราอยู่กับรายการหาเรื่อง
สวัสดีครับผม โอฮาน่าครับผม
อะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยของกู
วันนี้พวกเราอยู่กับรายการหาเรื่องดูนะครับผมวันนี้พวกเราจะมา
เปิดหน้ากากเลยอ่ะ สองสาวครับ
TikTok อ่ะ
ส่องสาว TikTok
วันนี้เราจะมีเกมให้เล่นนะครับแบบใครเสียอาการ
ไม่ใช่เกม
อ้าวไม่ใช่
มันคืออะไร
มันคือกฎ
เกมเหรอ อ๋อกด
ใครเสียอาการนะใครดูแล้วยิ้มหรือมีอาการ
อ่า
react ต่างๆนะพวกกูไม่รอดเลยเฮีย
ไหน
ถ้าใครมีอาการ react ต่างๆนะเราใช้ไอเนี่ย
ทำไง
ฟาดอ้าวเฮีย ทำไมต้องกลัวใคร react อะไรก็ฟาด
อุ้ยเหี้ยใส่แว่น
เวลายิ้มอ่ะก็
ผมดู
ไอ้ที่หาย
โทษ โอเค
ดีนะกูไม่
มาดูคลิปแรกกันเลย
เริ่มที่คลิปแรกนะครับผม
เพราะว่าทาง
เฮ้ย
ผู้ใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
เขาก็เขาก็
อันนี้คุณ ใครวะ ใครวะ
ใครวะ
อยู่ อะไร เธอ
ไม่อะไรมึงอะไร
เกลียดอ่ะ คือทางผู้ใหญ่เพราะว่าทาง
อะไรอะ
ผู้ใหญ่
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
มึงไม่ในอะไร
ไม่
อะไรอะไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
อะไร
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับ
โอ้ยไม่ไหว
คนแรกเลยสัตว์คนแรกเลย
ผ่านนี้อ่ะผ่านไปเลย
บอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้
โอ้
แพ้ไฟเทคแพ้ไฟเทคแพ้ไฟเทค
ผมบอกเลยนะ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกไอ้ TikTok เนี่ยวงการเนี้ย
ทำไม
คุกก็คุกเหยเหี้ย
กูก็เป็นแค่ทำอาหาร
Nope. ฮะ
เดี๋ยวก็โต ปล่อยให้น้องโตเถอะ
ไอ้ไอ้
กูมองหน้าไอ้มอสอยู่เนี่ย
น้ำตาไหล
กูจะขำดี
น้ำตาไหลแล้วน้ำตาไหล
เอาเพื่อนเลย
กูน่าบอกอ่ะเดี๋ยวดูว่าใครนั่นไอ้
คือต้องจ้องหน้าเพื่อนอ่ะ
โอ้ตะคิวกินตะคิวกิน
ต่อไปต่อไป
I got a new life, you would hardly recognize me. I'm so glad. How could a person
อะไรวะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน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 
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
เครียดเลย
มิว
ตกเป็นใจ
มัน react ก่อนอ่ะ
หน้าแดงเลย หน้าแดงเลย
มึง react ก่อน
ทำอะไรผมไม่ได้หรอกไอ้ TikTok เนี่ย
ทำอะไรผมไม่ได้หรอกไอ้ TikTok เนี่ย
โอ้ย
ฮะฮะฮะ
ไอเอก
เอกอะไรกูไม่ยิ้ม
ไปดูย้อนหลัง
กูไม่
ไปดูย้อนหลังได้นะครับไปดูย้อนหลังได้นะครับ
ไม่ได้ยิ้ม
ผมสวยดี
เอาว่าเอ๊ะอยากทำที
เขาทาน้ำมันที่หน้า
เดี๋ยวไอ้เหี้ยทำมัน
ไม่ใช่ ไม่บ้า
ไอ้สัตว์ทอดเนี่ยเหรอ
เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบพี่เบนเลยพี่เบนอ่ะพี่เบนนี่
เต้นแล้วจมูกบานเลย
บูลลี่เหรอ ไอ้เหี้ยบูลลี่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 ไอ้สัส
มึงบูลลี่เขานะ
บูลลี่อ่ะจบแล้ว
มึงบูลลี่เขาได้แต่มึงบูลลี่คนหนึ่งไม่ได้ไอ้ คนในใจเขาอ่ะ เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
กูอะไรแล้ว กูยังไม่อะไร
กูอยาก
ย้อนดู
ไปย้อนดูได้
กูด่านี่อีกเลย
มาเฟีย
Three, two, one.
โอ้ยเหี้ย
อาการออก
มึงว่าดีไหมล่ะ
หนึ่ง
วินะ
Three, two, one.
นี่เห็นจนเบื่อแล้วเห็นใครครับ
ไม่มี
อุ้ยเหี้ยกูเริ่มปวดหัวแล้ว
สมัยสาวๆเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวมากไว้ให้ลอยตลอดเป็นคนหน้าท้องสวย
นี่น้อง 17 ไง
เออแล้วก็เปิดหน้าท้องโชว์เต็มที่
หน้าท้องโชว์ไม่มีนม
หนุ่มเยอะไหม
ก็
มีแต่พูด
อะไร
อะไร อะไรอะอะไรมึงอะ
อะไรวะ
ไอ้สัตว์จับผิดกันใหญ่
งงอยู่เหี้ย
กูว่านะไม่ดูหรอกเหี้ยจับผิดกันเนี่ย
อันนี้ก็น่ารักดี
น่ารักดีน่ารักดี
ไม่ได้กับตัว
อ๋อ กิกกี้
สักนานานะขับรถเนี่ย
Deja vu, I just been in this place before. Higher on.
ไฟดวงใหญ่ดิ
ฮะมึงสนใจไฟเหรอ
ไฟ
มึงสนใจไฟไหม
ไฟดวงเบลเลอร์
เออพวกคนหัวใจเรียบร้อย
ทุกคนเห็นอะไรไหมอ่ะ
คนพยาบาล
ผมป่วยแล้ว
เห็นอะไรไหม
อ้าว
ผมป่วย
โอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ออกอาการเลยนะเว้ย
นั่นแหละคือมึงออกแล้ว
ดีเลยดีเลย
ครับห้องน้ำไปทางไหนครับ ไปทางนี้ทางนี้หรือทางนี้ครับ
นี่ครับ
แต่เป็นทาง
อันนี้ครับ
ทางนี้ครับ หัวใจอีกแล้วหัวใจ
แม่บวม
ยังเลยบวมเลยนะโทษที
ออกอาการ
เร็ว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 ให้เขาหน่อย ไปมาไม่หมดแล้วมาเนี่ย
มึงมาหลายใจน่ะ
ไม่ได้หลายใจเขาอยู่กับผัว
เขาอยู่กับผัว
Nope.
แล้ว
ใช่เหรอ
เออคนนี้สุดเสร็จ
ทำไมมัน
รู้ได้ไง
จริง
โคตรจริงที่คนไทย
ขอโทษ
Nope.
เฮ้ยอ่ะไม่รู้สึกเหรอ aftershock แผ่นดินไหวไอ้สัส
ไม่ได้ ไม่ใช่ชอบกินแตงโมหรือกินส้มโอ
168
18
17 ลูกครึ่ง นี่ไทยเหรอ โอเค
คือเหมือนตอบคำถามในการใช้แบบ
ใช้ no no yes
ระเบิดเวลา
อันนี้นี่ว่ะ แป๊บป่ะ
4 3 2 1
เหี้ย ไอ้สัสไม่ขาวเหรอ
หรือเปล่า
เดี๋ยวมันตั้งเกินไป
คอกระตุกเลย
คอกระตุกเฉย
เหี้ยกระตุก
อะไรช่วย
อ๋อ คนเมื่อกี้ป่ะคนเดียวกันป่ะ
10 กะโหลก ไม่10 กะโหลกเลย
อ๋อ
อีกะเลย
คนนี้อ่ะ
กะหรี่ อ้าว
ถึงมึงจะอยากด่าให้กูเจ็บ แต่กูไม่เจ็บหรอก เพราะมึงต่ำกว่ากูเยอะ อย่างน้อยกูก็มีคนเอา ไม่เหมือนมึง
มึงตีกระเทย
มึงสีกันเลย
ปราชิก
So take me baby.
คือ ไม่คือแนวตั้งขา
ไม่ด่าแล้วอ่ะ
อย่างนี้ไงเออถือแนวนอน
ก็คือปวดคอ
เขาอยากเห็นเต็มหน้าไง
อ๋อ
มีคนทั้งเผาเหรอข้างไหนเนี่ย
ได้เหรอวะ
ได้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 
ได้เหรอวะ
ได้
เอลดีเอลดี
อ้าว
Ella que me lo ponga pa' acá, na, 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 na,
ไม่พูดตั้งใจดูมันจังวะ เดี๋ยวมึงดูกูดูพี่อะไรล่ะ
เผื่อมันจะหลุดไง
จริงๆ ไม่ต้องมาสงสารคนโสดแบบหนูหรอกนะ ไปสงสารคนที่เขามีแฟนแต่ว่าแฟนไม่สนใจดีกว่าเนาะ
ใครวะ
ไม่ต้องมองกู
ไม่ผิดเนาะ
Look at me. Look at mommy. Can you say wa? Wa. Tur. Tur. Water.
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
คนหลังเลย
ไม่ได้เป็นคนเศร้าแต่เป็นคนโสด
Alright, you ready? Yeah.
Dude, no. You gotta go like, hey. Oh, okay. What?
อ้าวไงอ้าว
โดนน้อง
มานี่เลยมานี่เลย
คนบอกว่าอยากเห็นแฟนของเราได้นะ ที่รักมา มา ผู้ชมเขาอยากเห็นไม่ต้องเขินหรอก มาเร็ว <laughs> ลืมไปกูไม่มีแฟน ทุกคนบอกว่าอยากเห็น
ผ่าน
ใครอะ
กูเข้านิ้วกลางอ่ะแล้วทำไมกูไอ้เหี้ยวะก็ขำอ่ะ ไอ้เหี้ยวะก็ขำไอ้สัส
ใส่รั่วเลย
เอาอะไรไม่ลงอ่ะ
Escola não
กูถือเพราะว่า อุ้ยเหี้ยเมื่อกี้ใครถามวะ
ไอ้ดอกหลังนั่น
ไม่กูถือเพราะว่ามึงดูมึง
กูมีอาการนี้
ร่อนอย่างเงี้ย
ก็มึงมีอาการไง
หน้ามันออกอ่ะ
สัตว์เอ้ย ทุกคลิปแล้วกูเนี่ย
โอ้มึงกับตัวดีเลย
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
ผ่าน
ทำไมอะ
Ayo, I'm Asian check.
I don't think I'm ready, no, not for that jelly, my honey, like what?
ไอ้มอส
กูขอ
เฮ้ยมีขำไหม
มีขำแล้วหลบไอ้เหี้ย
หลบก็โดนก็โดน
ไอ้เหี้ย
ขยี้ขยี้
ต่อไป
ไม่ได้เป็นคนเศร้าแต่เป็นคนโสด
โสดหาอะไรหัวยุงอ่ะ โดนพี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำคลิปแกล้งแฟนกันนะคะ โดยการที่เราจะเอาผ้าห่มคลุมตัวแล้วก็
แฟนไม่มีปะวะ
หลอกให้แฟนตกใจค่ะ เอ้าไม่มีเหรอ
ไม่จบง่ายเลยไม่จบเร็วจังวะ
จบง่ายจังวะ
จบเร็วจังวะง่ายๆโกน
ไม่คือมึงกดช่างตัดผมแล้วมันลงเลย ฝากเลยครับฝากเลยครับ
มึงเอาไปทำไม
กูเก่งไอ้เหี้ยกูเก่งกูงง
ไม่มึงเอาไปทำไม
มัน
กูไอ้เหี้ย เราลองดูคลิปตลกบ้างไหม
เออเราลองดูคลิปตลก
แต่
เฮ้ยเมื่อกี้
อ้าวเมื่อกี้
มันอยากดู
ลำไส้อยู่ไหน
อยู่ในตัวเขาไง ถามอะไรแปลก
พวกเราเปิดทีละคนดิ
Ayo, mix girl check.
พ่อแม่เขา
Ayo.
ไทยเยอรมัน
ถือว่าดี
ไทยเยอรมันอีกแล้ว
คุ้นๆกันไหมฮะ
เห็นไหม อาถรรพ์ว่ะ
มอลองทำมาลองทำมาทำมาทำมาทำ
ทำไม่ได้
ไงทำตาม
ทำตามที่เขานี่ดิ ไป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 
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวมึงทำนะมึงทำนะ
เออ
อะไร
วะเหี้ยนิ้วท่อนสุดท้ายไปไม่ได้อะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ให้ด้วยนะคะ กลิ้ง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 
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me.